กลายเป็นมีมไวรัลทันทีเมื่อ fanpage ผู้บริโภคโพสต์ภาพตัวละครเวียดบาร์บี้จากหนังบาร์บี้กำลังถือรองเท้าแตะ Birkenstock กับข้อความเธอรู้ใช่ไหมตอนฝนตกห้ามใส่คู่นี้ลุยน้ำภาพที่ว่าโดนใจคนที่ได้เห็นอย่างจังจนถูกแชร์ไปหลายหมื่นคอมเมนต์อีกหลายพันนั่นก็เพราะรองเท้าแตะยอดฮิตแบรนด์นี้แม้จะทนทานแค่ไหนแต่ก็ไม่ถูกกับน้ำเอาเสียเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหน้าฝนแบบนี้ไม่ควรใส่ Birkenstock ออกจากบ้านเป็นอย่างยิ่งหลายคนเลยยอมเท้าเปล่าเพื่อไม่ให้รองเท้าสุดรักเจอน้ำเพราะสิ่งที่จะตามมาก็คือกลิ่นเหม็นอับอันร้ายกาจบางก็ขึ้นราหนักสุดถึงขั้นพังจนใส่ต่อไม่ได้ก็มีและด้วยความที่เป็นรองเท้านำเข้าทำให้ราคาของมันก็ถือได้ว่าทำเอาปาดเหงื่อใช้ได้เพราะอย่างรองเท้าแตะแบรนด์นี้รุ่นพื้นไม้ก๊อกก็สตาร์ทกันที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทไปจนถึงเกือบหมื่นถึงอย่างนั้นก็ยังมีรุ่นอื่นๆนอกจากรุ่นพื้นไม้ก๊อกที่สามารถกันน้ำได้และราคาย่อมเยาวกว่าออกมาตอบโจทย์สำหรับสายลุยอยู่เหมือนกันและเพราะอะไรล่ะที่ทำให้หลายต่อหลายคนตกหลุมรักรองเท้าแบรนด์นี้จนกลายเป็นยี่ห้อดังแม้ค่าตัวของมันจะสูงแถมรุ่นส่วนใหญ่โดนน้ำไม่ได้ถ้าอยากรู้ก็มารู้จัก Birkenstock ไปพร้อมๆกันหากจะพูดถึง Birkenstock จะรู้กันในนามแบรนด์รองเท้าแตะเพื่อสุขภาพสัญชาติเยอรมันที่เรียกได้ว่านี่คือรองเท้าระดับตำนานเพราะมีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ โดย Johann Birkenstock ช่างปะรองเท้าในเยอรมนีต่อมาคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมท่ามกลางการเติบโตของธุรกิจผลิตรองเท้าหลานชายของเขา Konrad Birkenstock เปิดร้านรองเท้าและพัฒนาหุ่นรองเท้าที่เหมาะกับโครงสร้างกระดูกขึ้นมาถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง Konrad ก็ได้คิดค้นนวัตกรรมแผ่นรองรองเท้าจากไม้ก๊อกที่เรียกว่า footbed มีความพิเศษตรงที่พื้นรองเท้าจะโค้งรับตามรูปเท้าต่างจากรองเท้าทั่วไปในยุคนั้นที่เป็นเพียงแผ่นรองเรียบๆและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความโด่งดังของ Birkenstock มาจนถึงทุกวันนี้ก็ยาวนานกว่า สองร้อยสี่สิบเก้า ปีแล้วสำหรับ signature ของ Birkenstock ที่ถูกพูดถึงอย่างแรกๆก็ตรงพื้นรองเท้าทำจากไม้ก๊อกธรรมชาติเมื่อใส่ไปสักระยะพื้นรองเท้าจะปรับเข้ากับรูปเท้าได้เองแถมมันยังขึ้นชื่อเรื่องความทนทานของวัสดุที่ใช้ทำจนสามารถใส่ได้ยาวๆไม่ต่ำกว่า ห้า ปีเลยทีเดียวและการเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพหลายคนอาจจะคิดไปถึงว่าใส่แล้วจะเชยไหมแต่ไม่ใช่สำหรับ Birkenstock ที่แม้ผ่านมาเป็นร้อยๆปีดีไซน์ของเขาก็ยัง timeless เหนือกาลเวลาและจุดที่ทำให้รองเท้ายี่ห้อนี้กลายเป็น item ของสายแฟร์ก็เมื่อตอนที่เคทมอสนางแบบดังชาวอังกฤษสวม Birkenstock ถ่ายแบบลงนิตยสาร The Face ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนแจ้งเกิดทั้งเธอและ Birkenstock ในวงการแฟชั่นเลยทีเดียวในเวลาต่อมาเราก็ได้เห็นคนดังจากหลายวงการปรากฏตัวพร้อมกับ Birkenstock คู่โปรดไม่ว่าจะเป็น Gigi Hadid Kendall Jenner David Beckham จองกุก BTS และคนดังอีกเยอะแยะที่ติดใจการใช้งานหรือแม้แต่ Steve Jobs ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Apple ผู้ล่วงลับก็เคยสวมยี่ห้อนี้และต่อมา Birkenstock สีน้ำตาลของเขาก็ถูกประมูลในราคา สอ แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เจ็ดล้านแปดแสน บาท เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง item เด็ดระดับตำนาน ที่ตอบโจทย์ทั้งสายแฟร์และสายสุขภาพไปพร้อมๆกัน แต่ก็ต้องระวังให้ดีอย่าให้โดนน้ำ เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะกลายเป็นเสียเงินหลายพันทิ้งเล่นๆก็เป็นได้